ในวันที่ตลาดหุ้นไทยนะครับปิดลบอีกวันหนึ่งนะครับก็มีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับสำหรับหุ้น Delta อิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยนะครับหรือว่าซื้อขายกันในชื่อว่า Delta เนี่ยนะครับเพราะว่าปรับตัวขึ้นมาทำระดับ New High นะครับแล้วก็กลายเป็นหุ้นที่ Market Cap นั้นสูงที่สุดในประเทศไทยไปแล้วนะครับโดย Market Cap ของ Delta ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า Market Cap ของบริษัท เอ โอ ที นะครับหรือว่าบริษัทการท่าอากาศยานไทยนะครับหรือว่าใหญ่กว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที นะครับเพราะว่าทั้งสองบริษัทนั้น Market Cap อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านล้านเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งการขึ้นมาอย่างร้อนแรงของหุ้น Delta นะครับนักวิเคราะห์ในหลายโบรกนะครับก็มองว่าเป็นเรื่องของการเข้ามาเก็งกำไรนะครับหลังจากผลประกอบการนั้นทำ New High นะครับปีที่ผ่านมานั้น Delta นั้นมีกำไรถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแล้วก็ยังได้รับข่าวเป็นตัวที่ช่วยดันราคาขึ้นไปในส่วนของว่า Delta มีแผนที่จะแตกพานะครับราคาเทรดใหม่นั้นจะทำให้รายย่อยสามารถซื้อขายได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับราคาที่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะร้อนแรงขนาดนี้นะครับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้ออกหนังสือเตือนนักลงทุนนะครับบอกว่าหุ้นของ Delta ตอนนี้นะครับถ้าพิจารณาจากระดับของ พี อี นะครับหรือว่าเอ่อเอาราคา ตอนนี้นะครับมาดูกับราคากำไรต่อหุ้นนะครับเปรียบเทียบกันนะครับ สูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้า เท่านะครับซึ่งถ้าเกิด พี อี สูงในระดับนี้ถือว่าสูงกว่าบริษัทอื่นที่อยู่ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับเพราะว่าปกตินั้น พี อี ของบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นั้นเทรดกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดดูในแง่ของ พี บี วี เอ่อ สองจุดแปดหนึ่ง เท่านะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมากเพราะว่าปกติแล้วสัดส่วน พี บี วี นะครับอัตราส่วนทางการเงินนี้ต้องค่อนข้างที่จะต่ำนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันช่วยบอกความถูกแพงของราคาหุ้นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับหุ้นของ Delta นะครับก็ต้องดูต่อไปว่าจะมีทิศทางยังไงต่อไปนะครับหลังจากที่กลต.นั้นออกมาเตือนแล้วนะครับโดยตอนนี้ Delta นั้นมีธุรกิจนะครับหลายด้านที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ไฟฟ้ารวมทั้ง โซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็รวมทั้งการให้บริการ จุดชาร์จไฟฟ้าด้วยนะครับซึ่งก็กำลังเป็น megatrend นะครับแต่ว่าในเรื่องของผลประกอบการปีต่อๆไปก็นักลงทุนก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับกับราคาหุ้นในระดับนี้นะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับเป็นกรณีการศึกษานะครับไม่ได้แนะนำให้ซื้อหรือขายแต่อย่างใดครับ
เพื่อนๆที่สนใจจะลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ จะเปิดพอร์ต หรือว่าจะออมในหุ้นพื้นฐานดีนะครับ แบบ Dollar Cost Average หรือว่า ดี ซี เอ นะครับ ซึ่งลงทุนในหุ้นที่มีอนาคตมีการเติบโตนะครับ ที่ เท่ากันทุกๆเดือนนะครับ โดยใช้วิธี ดี ซี เอ นั้นสามารถที่จะติดต่อได้ที่บลจ.พายนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ก็บอกว่ามาจากช่องข่าว Channel นะครับ แล้วก็ลอง สแกน คิว อาร์ Code แล้วกรอกรายละเอียดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับครับ